ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะ กับ Channel Sammy Story เนาะ หลังจากที่หายไปลองใช้งานโทรศัพท์เครื่องนี้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากที่ unbox แกะกล่องแล้วก็พรีวิวไปเนาะ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะมารีวิวหลังการใช้งานแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยนะ คือเปลี่ยนเครื่องย้ายข้อมูลทุกอย่างมาใช้ในเครื่องนี้เลยนะคะ เราก็จะมาอัปเดตว่าการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ อันดับแรกดูซิ กล่องพรีเมียมมาก เป็นโทรศัพท์ที่แบบราคาถูกจะทำกล่องออกมาได้ดีมากนะคะ ไม่ได้งานแบบ กระจอกงอกง่อยเลยนะทุกคนคือ นั่นแหละ first impression ก็ขอชมก่อน แล้วก็ ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ต่างๆ คือสวยมากนะคะ ทีนี้ก็จะมารีวิวกันเนาะว่า part ในเรื่องของการใช้งานจริง ๆ จังๆอ่ะในปี สองพันยี่สิบหก แล้วเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็เป็นรุ่นเก่าแล้วนะ รู้สึกว่า จะเป็นรุ่นตั้งแต่ปีที่แล้ว ตอนนี้จะเป็น Hot หกสิบ แล้วนะคะ ก็จะมี หกสิบ Pro หกสิบ ไอ นะคะ ไม่แน่ใจว่ามี หกสิบ ธรรมดาด้วยไหมนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแถบที่เลื่อนลงมานะคะ เป็นแถบการแจ้งเตือนต่างๆเนาะ ก็คือสามารถที่จะดูการแจ้งเตือนได้ แล้วก็ตั้งค่าเปิดปิด Wi-Fi ได้นะจากการเลื่อนจากด้านบนนี้เลยนะคะ ถ้าเลื่อนฝั่งซ้ายก็จะเป็นการแจ้งเตือน ถ้าเลื่อนด้านขวาก็จะเป็นเปิดปิด Wi-Fi นะคะ บันทึกวิดีโอหน้าจอต่างๆ คือโดยเดี๋ยวนี้ Android สะดวกสบายมากนะคะ แล้วก็ ทำงานได้ค่อนข้างที่จะดีออกการออกแบบก็คือสวยมากๆนะคะ สามารถที่จะกดได้อย่างง่ายดายผ่านแถบตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะคะ จะบอกว่าใช้งานทั่วไปคือดีมากนะคะ การถ่ายฟีดด้วยความที่หน้าจอของเขาอะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ แล้วก็มีจอใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วเลยนะคะ แล้วก็ ความสว่างหน้าจอก็อยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะคะ ใช้งานกลางแจ้งถือว่าโอเคเลยนะคะ สามารถที่จะมองเห็นได้แบบสบายๆ สีสันของหน้าจอคือสวยมาก ไม่น่าเชื่อว่าเป็นโทรศัพท์ในราคา สองพันเจ็ดร้อย บาท ก็คือเออ ไปอยู่ไหนมาทำไมเราถึงเพิ่งรู้จัก Infinix นะคะ ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยเนาะ ในแอป TikTok เนี่ย จาก Android รุ่นอื่นๆที่เคยใช้คือแบบช้ามาก ถามว่ารุ่นนี้มีช้าไหม มีนะคะ แต่แต่มันพอใช้ได้กว่า Android รุ่นอื่นๆที่เคยใช้เนาะในใน rate ราคาถูกนะ ไม่ไม่ได้พูดถึง rate ราคาแพงเนาะ แล้วก็เรื่องการใช้งานสองหน้าจอตัวนี้ก็ทำได้นะคะ รวมถึง YouTube ที่เราสามารถที่จะ เปิดให้เป็นจอลอยๆ เล็กๆเนาะเมื่อเรามี YouTube Premium นะคะ รวมถึงพวก Netflix ด้วย แล้วก็พอเรากดออกมันก็จะแสดงผลคล้ายๆกับ Dynamic Island ของ iPhone คือตรงนี้คือชอบมาก พอเราเปิดจอเล็กเนี้ย เราก็สามารถที่จะไถฟีดเล่น Facebook ไปด้วยได้นะคะ ก็คือทำได้หลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแบ่งหน้าจอไปเลย สอง จอเลยก็ได้นะคะ ก็ก็ใช้งานได้เหมือนกัน คือ ตรงนี้ก็คือตอบโจทย์มาก ถามว่ามีช้าไหมก็อาจจะมีหน่วงๆบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะ ถ้าเราจะช้าก็คือ ตอนที่เรากดเข้าไปพวกดูพวกคลิป reel อะไรต่างๆ ประมาณนี้นะคะ เนี่ยหรูมาก แล้วก็ดู Netflix ก็คือแบบเต็มจอมากๆเนาะ เนื่องจากว่าดีไซน์ของเขาเป็นแค่รูกล้องแบบเจาะรูแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็การ preview ขึ้นแบบนี้คือแบบ เออทำออกมาได้สวยจริงๆ อ้าวลืมชาร์จแบตนะคะ ทีนี้เรื่องของแอปถามว่าเสถียรไหมเสถียรเนาะ แต่ถามว่ามีค้างไหมมีนะคะ ถ้ามัน error ก็คือมันจะสั่งปิดเลยเนาะ เราก็ก็แค่แบบปิดไปเลยแบบนี้นะคะ ให้มันแบบเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่อยเข้าแอปเล่นใหม่อีกรอบนะคะ ก็จะสามารถถ่ายฟีดเล่นได้ง่ายๆ ลื่นๆแบบนี้เลยนะคะ เนื่องจากจอของเขาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เนาะ เล่น ไอ จี ถ่ายฟีด Facebook เลื่อนดู TikTok ก็สบาย แต่ถ้าดูคลิปอย่างนี้มันก็จะมีแบบหน่วงๆบ้างนะ ถ้าถ่ายฟีดธรรมดาก็โอเค หน่วงๆถามว่าแย่ไหม ไม่ได้แย่ขนาดนั้นดูได้นะคะ แต่ก็จะมีบางจังหวะ เวลาเจอ ad อะไรประมาณนั้นเองเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ไม่ช้านะ มันก็สามารถที่จะดูรีลได้นะทุกคน คือคนทุกวันเนี้ยเราดูคลิปสั้นกันอยู่แล้วเนาะ เราก็จะเลื่อนดูแบบประมาณนี้เลยนะคะ ในชีวิตประจำวันการเลื่อนดูคลิปสั้นแบบนี้คือมันได้ใช้งานจริงๆเนาะ การใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงนะคะ ก็คือสบายๆหายห่วง แก สองพันเจ็ดร้อย บาทนะ บางช่วงมันอยู่ที่สอง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง ซื้อมาดู YouTube สิ ซื้อมาดู Netflix เนี่ย โหลดได้จริงๆ ดูได้จริงๆ แอปธนาคารใช้ได้จริงๆนะคะ ซื้อที่เป็นแบบ Official แล้วก็เป็นแบรนด์แท้ๆแบบเนี้ยคือมั่นใจใช้ได้หายห่วงใส่ได้ทุกซิมนะคะ อย่าไปซื้อเครื่องของปลอม อย่างเช่นพวก inter brand อย่าง Samsung อย่างเงี้ย มันจะมีของปลอมมาขายเยอะมากที่ราคาถูกกว่าช็อปมากๆ เป็นไปได้ให้ซื้อใน Official นะคะ หรือซื้อเป็นแบบนี้เลยดีกว่า ถ้าเราเอื้อมงบไม่ถึงของแท้ เราก็ซื้อเป็นรุ่นที่มันเป็น เราก็ซื้อเป็นแบรนด์ที่มันราคาถูก แต่ว่าเป็นของแท้แบบนี้ดีกว่านะคะ ก็จะใช้งานแอปธนาคารได้ด้วยนะคะ ไม่เสี่ยงที่จะโดนหลอกด้วยเนาะทุกคน ทีนี้มาพูดในเรื่องของการเชื่อมต่อเน็ตนะคะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็เสถียรมากๆอะ Wi-Fi เหมือนมันรับสัญญาณได้ไกลมากนะคะ รองรับ Wi-Fi ห้าจี ด้วยนะ ตัวนี้รองรับแค่ สี่จี นะ แต่ไม่เป็นไร สี่จี ก็คือเน็ตไม่ช้าเลยทุกคน คือเพียงพอมาก ปกติถ้าเราใช้เครื่องที่มันรองรับแค่ สี่จี อะ บางมุมอะเน็ตเรามันจะช้าบ้าง แต่อันนี้คือสบายๆเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ การง่ายในการใช้งานก็มีมาให้ครบครันเลย อย่างเช่น กล้องของเขามันจะมีโหมดที่สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code อย่างเช่นเราไปกินตี๋น้อยอะ เขาจะมี คิว อาร์ Code มาให้เราสแกนแล้วก็สั่งในเมนูใช่ไหมคะ บางรุ่นนะ มันก็ต้องเข้าไปใน ไลน์ แล้วสแกนนะ Android บางรุ่น แต่ของเราคือสามารถที่จะสแกนผ่านกล้องตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อีก แล้วก็ มาพูดในเรื่องของกล้องเลยนะคะ สิ่งที่ชอบอีกอย่างก็คือ เรื่องไฟแฟลชกล้องหน้าของเขาเนาะ อันนี้คือ <laughs> เพิ่งรู้ที่เรารีวิวไปก่อนนั้นหน้านั้นว่าไฟเนี้ย มีไว้ทำอะไร ก็คือไฟเนี้ยมันสามารถที่จะเปิดเป็นไฟแฟลชได้ด้วยนะคะ เนี่ยก็สามารถที่จะถ่ายมุมกว้างมุมแคบได้ด้วย คือดีมากนะคะ เห็นไหมขึ้น fast charge ด้วยนะ อันนี้เราใช้เป็น ที่ชาร์จของ Android อ่า เจอแล้วนะคะทุกคน ก็คือตรงนี้นะคะ นี่เลือกระดับได้ด้วย ทุกคนตรงนี้คือดีมากๆ เพิ่งรู้ว่ามันมีไฟกล้องหน้า มีแฟลชแบบนี้มาให้เลย ตรงนี้ทั้งเป็นไฟที่แสดงสถานะ เวลาเราชาร์จแบตหรือแบบอาจจะเป็นการแจ้งเตือนด้วย ตรงนี้ก็คือไม่ไม่แน่ใจ แต่ว่าชอบตรงที่มันแบบใช้เป็นไฟถ่ายรูปกล้องหน้าแบบนี้ได้นะคะ ตรงนี้ก็คือดีมากๆ ข้างหลังก็คือสามารถที่จะเปิดโหมดตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ เนี่ยมันจะเปิดไฟไว้เนาะ มันก็จะเปิดไว้ตลอดเวลาอย่างนี้เลย มันจะไม่เหมือนแฟลชนะทุกคน มันเหมือนคำสั่งเปิดไฟอะครับทุกคน คือเปิดค้างไว้ตลอดเลยนะคะ ในในตอนที่เราใช้กล้องเนี่ย ก็สามารถที่จะกดถ่ายได้เลยเนาะ แล้วกล้องนะคะ ก็จะพูดในเรื่องของกล้องเลยว่าสวยมาก กล้องชัด แล้วก็ skin tone คือดีมาก สี่สิบแปด ล้านอะคือแบบดีมากๆ กล้องหลังมันเหมือนจะมีมาให้หลายตัวเนาะ แต่เราว่ากล้องที่มันมีจริงๆ ส่วนมากราคา rate ราคาเนี้ยมันก็จะคือกล้องหลักของเขานี่แหละ ซึ่ง สี่สิบแปด ล้านเราว่ามันมันมันไม่ได้หลอกนะ แล้วกล้องหน้า แปด ล้านก็สมเหตุสมผลนะคะ เพราะถ่ายออกมาสวยมาก เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอนิดหน่อยให้ทุกคนได้ดูด้วย แต่เราจะมีภาพถ่ายให้ดูค่อนข้างที่จะเยอะกว่าวิดีโอ เพราะว่าวิดีโอเรามองว่า มันไม่ได้ดีจนจนทำให้เราอยากจะถ่ายมันขนาดนั้นเนาะ ถ่ายแบบเก็บ story กับแฟนเล็กๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ยได้อยู่ ถ้าจะให้ไปถ่ายลง story มากมายก็ ก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะคะ เน้นเป็นรูปถ่ายมากกว่า ถ่ายเอกสารก็ชัดนะทุกคน เออแล้วตอนนี้นะคะ ฟังก์ชันกล้องของเขาก็จะมีโหมดถ่ายเอกสารมาให้ด้วยนี่นะคะ Document นะคะ ก็คือพอถ่ายปุ๊บมันจะสแกนออกมาเป็นเหมือนไฟล์รูปภาพ พอดีกับเอกสารที่เราถ่ายเลยนะคะ มันจะไม่ได้เป็นแบบ ถ่ายภาพทั่วไปนะ เหมือนเอกสารมี มีขนาดเท่าไหนมันก็จะ crop มาให้แค่นั้น แล้วก็สีสันคือ สวยมากนะคะ ตรงนี้ก็คือชอบมากๆเนาะในเรื่องของ โหมดการใช้งานกล้องนะคะ มีมาให้ครบเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นกล้อง เอ ไอ ด้วยนะ พอถ่ายออกมาสักพักมันจะประมวลผลให้ภาพของเราชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ Night Mode อย่างที่ชมไปตั้งแต่คลิปแรกว่ามันใช้งานได้ดีมากๆ ก็ดีจริงๆ ถึงจะรอนานหน่อย แต่ภาพที่ออกมาค่อนข้างที่จะ สวยเลยนะคะ แล้วก็โหมด Beauty ก็มีมาให้ครบครันเนาะ แต่งหน้าแบบฟุ้งฟิ้งสวยงามนะคะ ซื้อไปให้เด็กเล็กๆ หรือผู้ปกครองใช้ทั่วไปได้เลย ทำคลิปทำคอนเทนต์ก็ได้นะ เนื่องจากความจุเยอะมาก ทำคลิป ลง TikTok ได้ เพราะว่ากล้องหลังอ่ะ สี่สิบแปด ล้านค่อนข้างที่จะดีมาก ถ่ายรูป เอ่อ ซื้อให้พ่อแม่ที่ทำเกษตรกรอ่ะ ถ่ายวิว ถ่ายผักสวนครัว โพสต์ตอนเช้า สวัสดีตอนเช้าอะไรเงี้ยคือแบบ สบายแน่นอนนะคะ การใช้งานโดยรวมคือดีมากๆนะคะ ทีนี้มาพูดในเรื่องข้อเสียของกล้อง บางทีมันจะมี อยู่ดีๆอ่ะกล้องหลังอ่ะมืด ถ่ายออกมาก็คือมืด เช็ดกล้องยังไงก็คือมืด ต้อง restart ใหม่ เออรู้สึกว่าจะเป็นอยู่ สองสาม ครั้ง แล้วตอนตอนนี้หายไปแล้วนะคะ ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่ามันเป็น defect หรือเป็น มันมันมันไม่เสถียรอะไรสักอย่างเกี่ยวกับระบบของเขาเนาะ มันน่าจะเป็นเกี่ยวกับการประมวลผลของเขามากกว่านะ แต่ตอนนี้ก็คือไม่เจอแล้วนะคะ ก็ใช้งานสบายๆเลยเนาะทุกคน การตั้งค่าอะไรต่างๆ คือทำได้ง่ายนะคะ เนี่ยเข้าใจง่ายๆเลย เมนูก็มีไม่ได้เยอะ แต่ว่าปรับแต่งได้แบบค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ ปุ่มสแกนลายนิ้วมือของเขาก็สามารถที่จะ ตั้งให้เลื่อนแถบนี้ลงมาได้ด้วยเนาะ แต่ว่าเราชอบไปกดโดนนะทุกคนเราก็เลยปิดไปดีกว่า แล้วก็ถ้ามาพูดในเรื่องของข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของจอที่มันชอบลั่น มือชอบไปโดนบ่อยๆมากๆ ไปไม่ว่าจะเป็นชอบไปกดไลค์หรือไปเซฟวิดีโอแบบเออเอาไว้ดูภายหลังอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันต้องไปกดโดนอะไรสักอย่างนะคะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของสแกนลายนิ้วมือที่มันสแกนติดเร็วมากๆบางทีเราล็อกเครื่องอยู่อะแล้วมือเรามันไปแตะโดนโดยไม่รู้ตัวแล้วมันก็ปลดล็อกเงี้ยแล้วมันก็ ทัชนะคะเอาไว้ในกระเป๋าเลยมันก็กดไปข้างในคือโอ้เสี่ยงที่จะข้อมูลหลุดมากตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าจอของเขาทัชลั่นแล้วก็มันติดง่ายมากๆนะคะ การสแกนใบหน้าการสแกนลายนิ้วมือคือติดไวมากแล้วก็ถ้าเราสแกนใบหน้านะเนี่ยมันจะขึ้นคล้ายๆปุ่ม Face ไอ ดี แบบนี้นะคะตรงนี้คือหรูมากๆเนาะถ้าเราสแกนติดมันก็จะ ขึ้นเลยเออแป๊บหนึ่งนะ มันบังกล้องทีนี้ข้อเสียหรือข้อพิจารณาต่อมาแล้วว่าเป็นเรื่องของแบตเตอรี่ที่ เอออาจจะมองว่า Android ชอบทำแบตมาเยอะแล้วมันก็อึดทั้งวัน แต่รุ่นนี้เรามองว่ามันมันไม่ได้อึดขนาดนั้นเนาะมัน มันก็ยังมีต้องชาร์จอยู่นะครับถามว่าอึดใช้ได้ไหมใช้ได้ไม่ได้ไหลกับเหมือนซื้อ iPhone มือสองมาหรอกแต่มันก็ ไม่ได้อึดจนถึงขั้นที่จะใช้สองวันแน่นอนว่าวันหนึ่งชาร์จสองรอบนี่ก็ต้องมีนะสำหรับคนที่ใช้งานหนักๆเหมือนเรานะคะการใช้งานทั่วไปในเรื่องของการทำงานพวกทำเอกสารนะคะ พวกทำไฟล์ พี ดี เอฟ สั่งปริ้นอะไรต่างๆคือ มันตอบโจทย์นะมันทำได้ง่ายนะทุกคน Android คือทำออกมาได้ดีมากเนาะแล้วก็ Infinix ตัวนี้ก็ สามารถที่จะลุยได้เลยในเรื่องของกล้องในเรื่องของการทำงานในเรื่องของเอกสารแล้วก็ ในเรื่องของการเสพมัลติมีเดีย entertainment ต่างๆคือสบายๆนะคะใครที่จะซื้ออยู่เดี๋ยวเราจะปักตะกร้าไว้ให้นะคะก็คือข้อดีอ่ะมันมีมากกว่าข้อเสียมากๆเนาะทุกคนการใช้งานทั่วไปคือดีมากๆสแกนจ่ายเงินนะคะในแอปธนาคารก็เร็วมากเนาะตอนแรกถ้าเราไม่รู้ใจมันจะมีช้าบ้างนะเพราะว่า ตอนเข้าแอปแรกๆมันจะโหลดนานมากแนะนำว่าก่อนที่เราจะจ่ายให้เราเข้าแอปธนาคารไว้ก่อนแต่พอเราเปิดหน้าสแกนแล้วมันเห็น คิว อาร์ code ปุ๊บมันจะติดเลยนะคะตรงนี้ก็คือ ไวมากๆเนาะพวกแกลเลอรี่พวกซ่อนแอป Duo แอปเราก็ว่ามัน มันมีมาให้ทุกอย่างเลยนะ ตอบโจทย์มากๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ยืดหยุ่นมากในการใช้งานนะคะ Android ก็คือ Android พอใช้งานแล้วชอบเลย สัดส่วนหน้าจอที่ออกแบบมาก็คือสวย การโค้งแบบนี้ ขอบจอล่างมันจะใหญ่หน่อยนะ แต่พอใช้ไปนานๆมันมันไม่รู้สึกนะ เนื่องจากว่า มันหรูอะแล้วมันก็ทำแบบ เอ ไอ ให้มันมีเหมือนคล้ายๆตัว ไอแลนด์ตรงเนี้ย ก็คือดีมากๆนะคะ แล้วก็วัสดุตัวเครื่องอะที่เห็นเป็นพลาสติกอย่างเงี้ย แต่ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีเลยอะไม่ไม่มีรอยเลยอะแล้วออกแบบมาแน่นมากการจับถือคือแน่นมากไม่กิ๊กก๊อกเลยนะคะ วัสดุ ถึงแม้จะเป็นพลาสติกแน่นอนแต่ดูพรีเมียมมากนะ เลนส์กล้องที่ ยกออกมาแบบนี้ก็คือ เออ มันทำได้ดีเนาะเดี๋ยวจะแกะให้ดู จะวนมาพูดในเรื่องของดีไซน์ทีหลัง คือเราจะพูดไปตามความรู้สึกตาม feeling เนาะ เนี่ย โทรศัพท์ราคา สองพันเจ็ดร้อย จริงเหรอ ทำให้ออกแบบมาได้แบบ เออ ค่อนข้างที่จะดีมากเลยอะ ตรงนี้ก็เป็นกระจกอะ ไม่แน่ใจว่ากระจกหรือพลาสติก แต่มันให้ feeling เหมือนกระจก แล้วก็มีขอบเลนส์กล้อง มีเลนส์กล้องที่แบบ เฮ้ย ราคาขนาดนี้ทำได้ขนาดนี้เหรอ แล้วเครื่องแน่นมากนะคะ ฝาหลังเนี่ย คือทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะพรีเมียมเลยเห็นไหม มินิมอลมากเนาะ สแกนลายนิ้วมือก็มีมาให้แต่แบบ เมื่อกี้มือไปโดนก็สแกนปลดล็อกติดแล้วนะคะ ง่ายมากลำโพงมีมาให้สองตัวแน่นอนว่าดูหนังฟังเพลงคือฟิน เออ แล้วก็ลืมชมลำโพงอ่ะเสียงดังมากนะคะ ใช้งานคือสนุกมาก แถมรุ่นนี้ยังมีพอร์ต เชื่อมต่อที่เป็น Type C แล้ว แล้วก็มีแจ็ค สามจุดห้า มาให้สำหรับใครที่ต้องการต่อไมค์แยกหรือ ฟังเพลงไปด้วยชาร์จแบตไปด้วยก็คือตอบโจทย์มากๆ ดีไซน์คือขออวยเลยสวย สวยก็คือสวยจบ จริงๆ ถ้าแบบ ถ้าซื้อรุ่น สี่ห้าพัน นี่มันก็เหลือใช้แล้วนะ อันนี้ก็คือแค่ สองพันเจ็ดร้อย อะ มีหลายคนมาเม้นแบบ เออ จะมาแสดงความฉลาดของตัวเองว่า เขาไปถึงรุ่น Infinix Hot หกสิบ Pro กันแล้วอะไรเงี้ย ก็คือ เฮ้ย มันไปได้ แต่เราหารุ่นที่มันแบบ คิดดู สองพันเจ็ดร้อย อะทุกคนมันไม่ใช่เงินที่เยอะเลย เราสามารถที่จะซื้อมาใช้มาลองได้เลย เอามาใช้เป็นเครื่องสำรองก็ได้ แล้วก็เลยทำรีวิวได้ด้วยนะคะ แต่ มันไม่ใช่จะซื้อมาเล่นๆนะสิ มาใช้งานจริงๆจังๆได้เนาะ แล้วก็ฟิล์มที่ติดมาให้ตั้งแต่แกะกล่องก็ยังอยู่ ไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ แล้วก็เคสที่เขาให้มาก็ เห็นไหมว่ามันจะเปิดโชว์ขอบเครื่องแทบจะทุกส่วน แต่ถามว่าเครื่องเป็นรอยไหม ไม่มีเลยนะคะทุกคน เครื่องค่อนข้างที่จะทนทั้งตก ทั้งโดนน้ำอะไรต่างๆสารพัดก็ยังที่จะ แข็งแรงทนทานแบบนี้อยู่นะคะ ใครที่จะซื้อไปใช้ก็แน่นอนว่าคุ้มค่ามากนะคะ ใช้งานทั่วไปสบายๆเลยนะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้นตัวอย่างรูปถ่ายและวิดีโอให้ดูนะคะ ทุกคนว่า มันทำได้ดีแค่ไหนนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ใครชอบรีวิวนะคะ มือถือราคาประหยัดใช้งานดีๆแบบนี้ก็คอมเมนต์ได้นะคะ อยากให้แบบสปอนเซอร์เข้าอ่ะ Infinix เข้าได้ไหมอ่ะ Xiaomi Oppo อะไรก็ได้อะเข้าเถอะเห็นไปเข้าช่องอื่นๆ ช่องเราก็มันก็มีคนดูเหมือนกันนะ ส่งมาให้ใช้หน่อยนะคะ ทุกคน <laughs> ไม่ได้เอาค่าตัวนะ เอาเอาเครื่องมาให้ใช้ก็ได้ แล้วให้ส่งกลับก็ได้นะคะ ชอบรีวิวมากนะ ไปแล้วนะคะทุกคนไปดูตัวอย่างภาพถ่ายนะ ภาพถ่ายคือสวยจริงๆนะ มาเริ่มกันที่รูปถ่ายเซลฟี่นะคะ มีเวลาถ่ายให้ดูแค่ตอนกลางคืนเนาะ กลางวันก็คือไม่ได้ถ่ายเลย เห็นไหม มันก็พอออกมาที่จะถ่ายได้นะ เนี่ยถ่ายอาหารนะคะ ทุกอย่างก็คือเป็นเวลากลางคืนหมดเลยนะคะ ถ่ายออกมาแล้วคือสวยงามมากนะคะ เห็นไหมว่าชัดมาก สีอาหารก็น่ากินมาก แล้วสีก็ค่อนข้างที่จะเหมือนจริง ความแบบความเบลอ ความโฟกัส การเข้าใกล้วัตถุคือทำได้ดีมากๆนะคะ หลายๆจังหวะคือดีมากเนี่ย เห็นไหม ถ่ายส้มตำออกมาทุกคนว่ามันน่ากินไหม เอาไปถ่ายรูปลงเพจ ทำแบบถ่ายอาหารลงสบายๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้องหลังเนาะ จากแสงที่ใกล้ๆจะค่ำแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มถ่ายไปถึงตอนกลางคืนไปเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างที่จะออกมาดีมาก เห็นไหมทุกคน มันสวยมันชัดไปหมดเลยนะ เนี่ยเก็บต่างๆ ดีเทลต่างๆ ได้ค่อนข้างที่จะดี แต่ก็มีบางมุมที่มันแบบฟุ้งๆบ้างนะคะ ตามประสาของเรทราคานี้นะคะ ซึ่งราคาถูกมาก แต่แบบโหมดกลางคืนถ่ายออกมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าคุณภาพมากนะคะ ก็อาจจะแบบรอน้องโฟกัสนิดนึง เห็นไหมทุกคนแสงไฟสวยนะ ถือว่าเป็นกล้องที่แบบคุณภาพดีมากๆ นี่ก็คือถ่าย indoor นะคะ ถ่ายจากในห้องตอนกลางคืนนะคะ เห็นไหมการเก็บแสงเก็บสีต่างๆ คือสมจริงแล้วก็สวย ถือว่าเป็นกล้องที่แบบคุณภาพมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ เก็บภาพมาให้ดูประมาณนี้นะ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะคะ บ๊ายบาย